สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านนะครับผมเซียวนะครับผู้เขียนหนังสือนักเทรดฮีโร่ หุ้นขาขึ้นรอบใหญ่หุ้นซิ่งสวิงเทรดแล้วก็ความรู้หุ้นมูลค่าหนึ่งล้านบาทนะครับ ทั้งสี่เล่มมีขายที่เพจ Zyo Books ที่เดียวนะครับ วันนี้มีคลิปที่น่าเอามาแชร์อย่างยิ่งครับ ชื่อว่าสามตัวเลข ที่นักเทรดต้องรู้ครับเพื่อเอาไปพัฒนาตัวเองนะฮะ ผมได้ไอเดียมาจากเว็บ Lone Stock Trader นะครับไปเจอที่ Twitter ของเขานะแล้วก็เห็นว่า มีประเด็นน่าสนใจดีจึงเอามาสรุปแล้วก็แปลเอามาสรุปแล้วก็เรียบเรียงให้ท่านได้ฟังกันครับว่าเออสามตัวเลขเนี่ย มันเป็นค่าที่เรา รู้จักตัวเองครับ เหมือนเขามีคนบอกว่าตัวเลขไม่เคยหลอกใครนะครับโดยเฉพาะ ตัวเลขที่เป็น performance ของคุณนะฮะ กำไรขาดทุนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่เคยหลอกใครครับเพราะมันเกิดจากการกระทำของเองครับ สามตัวเลข เกี่ยวกับนักเทรดเนี่ยฮะ มันจะเป็นตัวช่วยบอกเราเกี่ยวกับ performance ครับของคุณนะฮะแล้วก็เรื่องราวของกลยุทธ์ครับ รวมถึงความคาดหวังครับ นี่คือความจริงนะที่คุณต้องอยู่กับมันแล้วก็ สามารถเอาไปปรับปรุงตัวเองได้ครับสามตัวเลขนี้นะสำคัญมากครับ หนึ่งคือ win rate ครับ win rate สัดส่วนเปอร์เซ็นต์ชัยชนะครับนะฮะ สัดส่วนเปอร์เซ็นต์ชัยชนะ โดยส่วนใหญ่นะครับ เขาบอกว่า ของ Lone Stock บอกนะ ส่วนใหญ่เราจะมี win rate อยู่ประมาณเนี้ยสี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ดีสุด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ กลางๆคือสี่สิบครับนะฮะ แม้จะมีบางกลยุทธ์อ้างว่าโอ้ชนะถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่บอกเลยว่า นั่นเป็นช่วงเวลาสั้นๆครับ ถ้ายาวจริงเนี่ยไม่รอด <laughs> ต้อง มีการ เวทลงมาอยู่ที่ระดับนี้อยู่ดีครับนะฮะ ดังนั้นเนี่ยใครก็ตามที่บอกว่าโอ้ยเขาเทรดชนะสูงมากเนี่ย ให้ระวังไว้ก่อนว่าเขาเพิ่งมาเทรดหรือเปล่าหรือว่าเขาอ้างเฉพาะช่วงที่เวลาเขา มือขึ้นครับ แล้วช่วงเวลาที่ โชคไม่เข้าข้างเขาทำยังไงนี่ปัญหานี่ประเด็นสำคัญนะต้องเป็นความท้าทายที่คุณต้องถามเขาว่าเออ มันมีช่วงเวลาที่คุณไม่ได้ตังค์ไหมมันมีช่วงเวลาที่คุณแพ้ไหมถ้าเขาบอกว่าไม่แพ้เลยเนี่ย เดินหนีเลยนะฮะเพราะว่ามันหลอกคุณฮะไม่มีครับ ไม่มีระบบไหนเลยที่ จะชนะทุกครั้งครับ ถ้าใครบอกคุณนี่นะ เดินหนีนะฮะเดินหนีเลยเพราะว่าไม่จริงครับ ไม่จริงไม่ไม่มีทางเป็นจริงเด็ดขาดครับ นักเทรดที่นักทุนที่เก่งที่สุดนะครับ เขาบอกเลยนะว่าในสิบครั้งอ่ะ ถ้าคุณชนะหกครั้งเลยเนี่ยถือว่าสุดติ่งกระดิ่งแมวครับในระยะยาวนะฮะดังนั้น ประเด็นคือเราต้องอยู่กับค่านี้อะไรครับคือ ถ้าคุณมี win rate อยู่ที่ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ทำยังไงถึงจะอยู่รอดและรวยได้เนี่ยฮะความท้าทายอยู่นี่ครับ ถ้าในสิบครั้งคุณชนะแค่สี่ หรือดีสุดหกครั้งเนี่ยทำยังไงถึงจะอยู่รอดและรวยได้ครับนี่เป็นความท้าทายที่ นักเทรดนักลงทุนที่สำเร็จเขาทำได้ครับเนี่ยตรงนี้แหละสำคัญเลยนะความท้าทาย เหล่านี้แหละที่เราต้องเอาไปศึกษาและก็ปรับปรุงตัวเองนะฮะ ค่าต่อมาคือ average loss ครับ เปอร์เซ็นต์ขาดทุนเฉลี่ยนะนี่เป็นค่าที่ท่านต้องเอาไป เป็นข้อมูลในการปรับปรุงตัวเองนะครับ average loss เนี่ย เปอร์เซ็นต์ขาดทุนเฉลี่ยครับเอ้ยพวกนี้ค่านี้นะค่าไม่ว่าจะเป็น win win rate average loss เนี่ย ดูได้นะครับ ของผมนะผมใช้โบรกเกอร์ของบัวหลวงมันจะมี post trade นะครับคือผล เป็นการรวบรวมประวัติการเทรดเราในอดีตครับคุณไป post trade แล้วไป iTracker นะครับมันจะมี เก็บประวัติการเทรดคุณหมดเลยครับ ว่าคุณมี win เท่าไหร่คุณเทรดมากี่ครั้งแล้วเปอร์เซ็นต์ชนะคุณเท่าไหร่นะฮะเปอร์เซ็นต์แพ้คุณเท่าไหร่เทรดกี่ครั้งชนะกี่ครั้งแพ้กี่ครั้งแล้ว พอกำไรคุณได้กี่เปอร์เซ็นต์แพ้กี่เปอร์เซ็นต์ที่บอกมาเลยนะพวกนี้คุณไม่ต้องไปบันทึกการเทรดนะมันมีให้พูดคุณแล้วครับนะ แค่ขอแค่รู้จักหาให้เจอนะครับ ใครที่ไม่รู้ว่าหายังไงครับแนะนำครับไปถามโบรกเกอร์คุณนะฮะ นะถาม marketing คุณนะฮะอย่าปล่อยเอาไว้ครับพวกเขาอ่ะ กินเงินค่าคอมมิชชั่นคุณนะฮะถามเขาครับนะถามเขานะ กลับมานะครับที่ค่า average loss นะครับ เปอร์เซ็นต์ขาดทุนเฉลี่ยนี่เป็นความจริงที่คุณยอมรับได้นะครับว่า คุณต้องยอมรับให้ได้ก็คือว่า เราไม่สามารถควบคุม win rate ได้นะครับคือเราไม่สามารถควบคุมชัยชนะได้เลย ไม่สามารถควบคุมเปอร์เซ็นต์ชัยชนะได้ว่าต้องเป็นเท่าไหร่ครับไม่สามารถควบคุมได้ บ่อยครั้งครับผมเจอนะตลาดโอ้มัน หุ้นวิ่งดีๆหลายตัวเลยแต่ว่า เราไม่ทันมันครับ หรือเราหามันไม่เจอครับนะฮะก็กลายเป็นซื้อหุ้นตัวหลอกไป นี่จังหวะที่เรา มือไม่ขึ้นนะไม่จะเป็นอย่างนี้เสมอดังนั้นเนี่ย ตลาดมันเป็นอะไรที่อินดี้ครับ เราไม่สามารถควบคุมได้และเราก็ ไม่สามารถที่จะ ขี่หุ้นผู้ชนะได้ทุกตัวดังนั้นเนี่ย สิ่งที่เราควบคุมได้คือ บริหารการขาดทุนครับคือตัดขาดทุนให้ดีครับ บริหารจัดการให้ average loss นี่มัน อยู่ในระดับที่สวยครับนะฮะ คุณต้องมีลิมิตในการตัดขาดทุนครับ สมมุตินะ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คุณต้องขายหนีครับ บางคนนะอย่างพี่มาร์กเนี่ยนะเขา เขามี เรียกว่า เฉลี่ย ค่าเฉลี่ยการตัดขาดทุนก็อยู่ หกเปอร์เซ็นต์ ครับแต่เขาจะไม่ตัด หกเปอร์เซ็นต์ เป๊ะนะเขาจะมีตั้งแต่แบ่งขาย สี่ สี่เปอร์เซ็นต์ ก่อน ก็ หกเปอร์เซ็นต์ ก่อนแล้ว แปดเปอร์เซ็นต์ ครับค่าเฉลี่ยอยู่ตรงกลางนะฮะนี่เป็นหลักการคุณต้องวางแผนให้ดีครับเนี่ยทำยังไงให้ค่า เปอร์เซ็นต์การตัดขาดทุนคุณมันอยู่ใน limit ที่คุณกำหนดไว้แต่แน่นอนครับนะฮะ มันก็มีบางครั้งที่มันเลยครับมันเลยค่า ระดับที่คุณตัดขาดทุนไปเพราะว่าบางทีมันก็เปิด gap เนาะบางทีมันก็มีข่าวออกมาร้ายทำให้ราคาหุ้นมันลงแรงก็ต้องยอมรับมันครับนะ เป็นจังหวะที่คุณควบคุมไม่ได้มันเกินความคาดหมายนะฮะ ให้ยึดคำว่าค่าเฉลี่ยไว้ครับคือ ค่าเฉลี่ยมันเป็นการมองในเกมระยะยาวจำนวนครั้ง ที่มากพอ ในที่นี้เขาให้ถึงร้อยครั้งเลยนะครับระดับร้อยครั้งนะ ดังนั้นเนี่ยมองเกมยาวครับการขาดทุนหนักสักครั้งหนึ่งที่เป็นเพราะว่าเราควบคุมไม่ได้ก็ปล่อยไปครับยอมรับชะตากรรมไปแล้วก็ ขายตัดขาดทุนออกมาเอาเงินสดไว้ครับแล้วครั้งหน้าค่อย ทำให้มันดีขึ้นทำอยู่ในเกณฑ์ใน limit เราครับแล้ว ดูค่าระยะยาวครับในสุดแล้วนะถ้าคุณทำได้ตาม limit ครับ ค่าเฉลี่ยเฉลี่ยระยะยาวก็จะเป็นไปตามที่คุณต้องการเองนะฮะ ต่อมาคือ average profit ครับค่าเฉลี่ยของกำไรครับกำไรเฉลี่ยคุณได้เท่าไหร่ครับกี่เปอร์เซ็นต์เอ่ยไปดูดิ เข้าไปดูในประวัติการเทรดคุณครับมีครับโบรกเกอร์มีให้ทุกคนนะครับ เขามีเก็บประวัติตั้งแต่วันแรกเข้าจนถึงวันนี้ที่คุณเทรดเลยนะ คุณจะเช็คดูในระดับเดือนที่ผ่านมาก็ได้หรือเป็นปีที่ผ่านมาก็ได้แล้วแต่คุณปรับได้ครับถามโบรกเกอร์นะครับย้ำครับถามโบรกเกอร์ถาม marketing ตัวเองครับเขาจะบอกคุณได้นะฮะ กำไรเป็นสิ่งที่เป็นค่าที่เราควบคุมไม่ได้นะเราต้องการกี่เปอร์เซ็นต์สมมติเราอยากได้สัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ บางตัวมันก็ไปไม่ถึงอ่ะมันทำไง มันเป็นสิ่งที่เรา ควบคุมไม่ได้ แต่ถึงกระนั้นเนี่ย คุณต้องพยายามนะฮะพยายามพยายาม พยายามในการ run trend ครับถ้ามันไปถึงได้จะดีมากครับ run ให้สุดครับ โอเคละบางตัวอาจไม่ถึงก็ต้องยอมรับไปอาจจะต้อง take profit ไป ตามยถากรรมที่มันมอบให้เรานะฮะ ให้ใช้หลักการยึดนะฮะว่าเป็น พยายามทำ average profit นะให้มันเป็นสามเท่าของ average loss ครับฮะ เขาบอกว่าความจริงแล้วเนี่ยนะมันเป็นความท้าทายก็คือ ในระยะยาวแล้วเนี่ย โอกาสที่เราจะชนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือ ครึ่งหนึ่งเลยชนะครึ่งแพ้ครึ่งเนี่ยมันเป็น สิ่งที่ยากมากเลยนะฮะ ใครก็ตามที่ทำได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี่โคตรเก่งเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงค่าเฉลี่ยนี่ถึงกลางๆเลยนะ ยาก แต่โอกาสที่แพ้มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นสิ่งที่ เป็นไปได้ง่ายกว่านะฮะ ดังนั้นเนี่ยมันเป็นความท้าทายว่าถ้า ถ้าคุณแพ้ ถ้าคุณชนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วแพ้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ทำยังไงคุณถึงจะอยู่รอดได้อ่าเห็นไหมครับเนี่ยเป็นประเด็นเลยนะนี่คือความจริงที่คุณรับได้คือ ถ้าคุณแพ้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ชนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือแพ้มากในในร้อยครั้งอ่ะ คุณชนะ สี่สิบ ครั้งแต่คุณแพ้ หกสิบ ครั้งทำยังไงคุณถึงจะ อยู่รอดได้รวยได้ตรงนี้แหละครับ ที่มันเป็น ที่คำว่าสามเท่า สามต่อหนึ่งมันจึงมี มีความมีปัจจัยที่เข้ามาเกี่ยวข้องไง ถ้าคุณนะ ถ้าคุณ ชนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แพ้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะ ตอนที่คุณชนะคุณต้องได้เยอะๆครับนะฮะ ในเบื้องต้นนะครับ ต้องสามต่อหนึ่งครับ สองต่อหนึ่งอาจจะไม่พอนะ <laughs> นี่เป็นเรื่องจริงนะ สองต่อหนึ่งอาจจะไม่พอครับ ถ้าคุณตัดขาดทุนสมมุตินะ ห้าเปอร์เซ็นต์ คุณต้อง มีค่าเฉลี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับกำไรครับ พวกนี้มันเป็นเรื่องราวของการ นี่นี่เป็นสิ่งที่เราถ้าถ้าเราวางเงินเงินต้นนะ วางเงินทุนเท่ากันเนี่ย ใช้หลักการนี้คือสามต่อหนึ่งแต่บางครั้งบางคนก็ใช้หลักการนี้คือถ้ามั่นใจอ่ะ อัดเลย อัดแต่มันก็เสี่ยงใช่ไหมมันก็เสี่ยงมากเช่นกัน ถ้ามันจะอัดเลยเนี่ยตัวหนึ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตอ่า แต่ถ้าไม่มั่นใจก็ซื้อสัก สิบเปอร์เซ็นต์ พอร์ตเงี้ย ได้เช่นกันครับอยู่ที่ว่าคุณจะปรับยังไงให้มัน ให้ชนะนะ ได้กำไรเป็นสามเท่าของความพ่ายแพ้ครับนะฮะ นี่เป็นความท้าทายที่คุณต้องไปปรับครับปรับว่าเอ๊ะยังไง เราจะเล่น profit run ยังไงดีนะฮะ ค่าพวกนี้ค่า win loss ratio ที่คุณได้มาจากประวัติในอดีตนะ มันเป็นค่าที่คุณสามารถปรับปรุงได้นะไม่ใช่ว่าเอ้ยฉันเท่านี้แล้วต่อไปจะเป็นอย่างนั้นไม่ใช่ครับ ปรับปรุงได้ครับพยายามทำให้ค่าเนี่ย win ชนะได้กำไรเป็นสามเท่าของขาดทุนครับ วิธีการคือคุณไปลดเปอร์เซ็นต์ได้ไหม ลดเปอร์เซ็นต์การตัดขาดทุนได้ไหม ไม่ว่าจะเป็นอ่ะลอง ลองปรับหาจุดซื้อดิที่เสี่ยงต่ำกว่าเดิมหาได้ไหม ถ้า ตลาดไม่เหมาะสมเนี่ยคุณเก็บเงินสดได้ไหมอ่านี่เป็นสิ่งที่ต้องคิดต่อนะ พัฒนาความรู้จักการรู้จักรอคอยได้หรือเปล่า แล้วก็พัฒนาเกณฑ์ครับการคัดกรองหุ้นให้ละเอียดขึ้นเนี่ยเนี่ยเป็นความท้าทายที่คุณต้องทำครับ ปรับไม่ได้ครับปรับไม่ได้ ผมเองก็ต้องปรับตอนนี้เพราะว่า win loss ผมก็ยังไม่ได้เป็นสามเท่านะฮะ win มันมากกว่า loss นิดเดียวเองครับผมต้องปรับไปเรื่อย ให้ได้ค่าเป็นสามเท่า หลักการที่ผมใช้ก็ฮะคือ ปรับจุดซื้อที่เสี่ยงต่ำครับ แล้วก็เก็บเงินสดเอาไว้ในช่วงเวลาที่ตลาดไม่เหมาะสมครับ พัฒนาการรู้จักรอคอยแล้วก็มีเกณฑ์คัดกรองหุ้นที่ละเอียดขึ้นครับ ลองทำดูก็ลองปรับดูครับผมก็พยายามปรับไปเรื่อยนะครับ ผมมั่นใจว่าถ้าทำตามนี้ได้นะคือวิน กำไรเป็นสามเท่าของการตัดขาดทุนนะเป็นค่าเฉลี่ยนะผมรวยแน่นอนครับรวยเละเทะเลยนะฮะ พอร์ตจะปั้นได้โตเร็วเป็นอย่างมากนะฮะ นี่เป็นทั้งหมดคลิปนี้นะครับก็ลองเอาไปคิดต่อดูนะครับ ก็ทิ้งท้ายเนาะท่านใดที่เพิ่งตามผมมานะครับก็มีเว็บไซต์นะครับ Zyo เจ็ดหนึ่ง ดอท คอม นะครับ ท่านก็สามารถที่จะเข้าไปอ่านบทความผมได้นะครับมันจะมีหน้าหนึ่งที่เรียกว่า เป็นคลังความรู้เป็นสารบัญของเว็บไซต์ผมนะครับ ก็มีเนื้อหาเกี่ยวกับ การเทรดทั้งหมดนะครับให้อ่านนะ แล้วก็ผมมีหนังสือที่เขียนเองอยู่สี่เล่มนะครับคือนักเทรดฮีโร่หุ้นขาขึ้นรอบใหญ่หุ้นซิ่งสวิงเทรดแล้วก็ความรู้หุ้นมูลค่าล้านบาทนะครับ มีขายที่เพจ Zyo Books ที่เดียวนะครับ แต่แนะนำอย่างนี้นะแนะนำให้ท่าน ไปอ่านคลิปไปไปอ่านบทความก่อนนะอ่านบทความให้ให้พอเข้าใจสไตล์ผมอะแล้วก็ไปดูคลิป ไล่ดูคลิปผมมาว่าเป็นยังไงนะ เอาจนท่านพอเอ้ยประทับใจว่ารู้สึกว่าดีเอออยาก อยากจะสนับสนุนผลงานค่อยไปซื้อหนังสือดีกว่านะฮะมันจะได้ทำให้ท่านอย่างน้อย อย่างน้อยท่านก็ได้เข้าใจสไตล์การเขียนผมแล้วก็รู้สึกว่าเออเนี่ย ท่านทำด้วยความรู้สึกว่าอยากสนับสนุนงานจริงๆนะฮะ นี่เป็นทั้งหมดนะครับของคลิปนี้ครับ ขอบคุณท่านนะครับที่มีการสนับสนุนผลงานมีการชมคลิปแล้วก็ ขอให้ท่านสำเร็จในการเทรดนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ